สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKruThanพาทำครับ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะ <laughs> แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้มาเท่านั้นเองนะครับ อ่ามาดูเด็กๆสิโตหรือยังโตหรือยัง มีอยู่สามหนุ่มนะครับ นี่ก็เกี่ยวหญ้านะครับ ตัดหญ้าหวาน อิสราเอลนะครับมาให้นะฮะ โตแล้วนะ จะเข้าสามเดือนแล้ว อันนี้ค่อยกิน เบอร์สองนะครับ อันนี้เบอร์สองกระสอบสุดท้ายแล้วเราอยู่ที่บ้านหนึ่งกระสอบนะครับ ก็ พอกินเบอร์สุดท้ายเสร็จเราก็ต้องผสมเป็นเบอร์สามนะครับ อันนี้คุณครูสั่งเบอร์สามมา เบอร์สามเบอร์สี่มารอแล้วนะครับ ก็ถือว่าโตโตดีอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับ วันนี้วันพรุ่งนี้แหละครบสามเดือนพอดี นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่น่าจะอยู่เจ็ดสิบบวกแล้วแหละนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์สามก็น่าจะได้นะครับ เด็กๆอยู่คอกกว้างนะครับเขาก็จะวิ่งนะครับ มันก็อาจจะ มีหมูน้อยตัวแล้ววิ่งแบบนี้ครับเขาก็จะ ดีหน่อยก็คือเรื่องของข้อเท้านะครับ คือ แล้วก็อาหารเรามันเป็นแบบรางที่มันไม่ค่อยดีเนาะให้เยอะไม่ได้ด้วยนะครับ แต่คุณครูมองว่ามันเป็นข้อดีนะ คือเขาได้กินน้อยอะ่ะ แล้วทีนี้ถ้าเขา ข้อแคบนะครับ หมู นะครับ หมูขุนส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องข้อเท้า นั่นไม่ข้อเท้าหน้าก็จะเป็นข้อเท้าหลัง ลองนึกภาพดูว่าถ้าเกิดมันแคบๆแล้วหมูไม่ค่อยได้วิ่งมันก็จะอ้วนถูกไหมฮะ ตัวก็จะใหญ่อ้วนตุ๊ตะ และทีนี้ก็ลุกไม่ขึ้นนะครับ เวลาจะลุกแต่ละทีเนี่ย ขาหลังจะเป็นสั่นสั่นเทา สั่นสะท้านตึกจึกจึกจึกนะครับ แล้วก็จะเป็นปัญหานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ตัวเตี้ยแล้ว ข้อขาเล็กๆนะครับ พันแบบพวกนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังๆมานะครับ ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยให้มีเรื่องของความแข็งแรงของขามากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทำไมเราจึงต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ อัปเดตสายพันธุ์นะครับ เปลี่ยนสายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ เนี่ยถึงข้อดีตัวนี้เห็นไหมครับว่าเขายาวนะครับ ช่วงตัวยาวจะได้ที่จริงแม่แม่เขาเป็นนัสไวถูกไหมครับ แม่ก็ไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่ ส่วนความยาวได้มาจากพ่อก็คือแลนเลดนะครับ แล้วก็ขาที่แข็งแรงของทั้งสองสายพันธุ์ซึ่งคุณครูใช้ของสมเด็จแล้วก็ไทยเดนมาร์กเนาะจะไม่ขาเรียวเล็กข้างหลังนะครับ ขาเขาจะแข็งแรงเห็นไหมฮะ ยืนจิกพื้นสวยงาม ซึ่งมันก็ส่งพันธุกรรมมาถึงตัวเมีย ที่เป็นแม่พันธุ์ด้วยนะฮะ อ่ะให้มาดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมอันนี้ได้มาจากแลนเลดนะสะโพกใหญ่ๆแบบนี้ครับ แล้วก็ความยาว ส่วน ของลาสไวนะครับ ก็เรื่องมีขน ขนจะเยอะหน่อย นะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของลาสไวด้วยแหละนะครับ ที่เราได้นะครับ ซึ่งหมูแต่ละตัวที่ได้ไปก็จะมีข้อดีของพ่อและแม่ อยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เท้าหน้าก็จะแข็งแรงข้อขาใหญ่เห็นไหมฮะ แล้วก็ยืนลักษณะนี้จะสวยมากนะครับ ไม่ได้ยืนแบบเอาเล็บจิกอะแบบนั้นเราอย่าเลือกมาเป็นแม่พันธุ์นะครับ การเลือก เลือกของแม่พันธุ์ คือเท้าข้อเท้าหลังก็ไม่ได้ว่าอ่าแอนจน เล็บสองเล็บข้างหลังแบบติดพื้นนะ เนี่ยนะครับ ก็ใช้อ่าเล็บที่ให้มาเนี่ยแหละเนี่ยเห็นไหมครับ ข้อข้อเล็บอ่ะ ข้อเท้าครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เนี่ยครับ ต้องต้องยืนด้วยเล็บนะครับ แต่ยืนด้วยสองเล็บนี่แหละ แต่ไม่ใช่ว่าเอาจิกพื้นนะครับ แต่นี่คือลักษณะดีมากนะครับ ที่เขา ตัวผู้สองสามตัวนี่แหละก็ถือว่าโอเคอ่ะขอโทษขอโทษครับ ขอโทษซูมไป นะครับอ่าโอเคนะครับ นี่แหละนะฮะ อย่างถ้าสมมติว่าสามตัวนี้เป็นตัวเมียก็ถือว่าสวยเลยนะครับนี่ยืนแบบนี้ครับเนี่ย ยืน อ่าข้อเท้าข้างหลังแอนหน่อยๆเห็นไหมฮะรับน้ำหนักได้ดี ไม่ใช่ว่าไอ้สองเล็บสุดท้ายเนี่ยแตะพื้นเลยนะครับ แบบนั้นเนี่ย เวลาที่เขา เป็นแม่พันธุ์แก่ๆไปนะครับ มันจะเป็นปัญหา นะฮะ อันนี้ก็ให้มานานๆนะครับที่คุณครูมาคอกสองสามวันมาทีก็ ก็มาเกี่ยวหญ้าให้กินดูสะโพกแต่ละตัว นะครับ แล้วก็การกินอาหารดีนะครับ ลูกชุดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้แม่พันธุ์คุณครูก็ปล่อยไปที่ บรบือนะครับ ที่วิช ชื่อชำนาญฟาร์มนะครับ อยู่ที่บรบือนะฮะ ไปแล้ว นะครับ ก็น้องๆผสมอ่า สองสายไปให้ไม่แน่ใจว่าติดหรือยัง นะครับ ไม่เห็นโทรกลับคืนมาก็น่าจะน่าจะผ่านแล้วนะฮะส่วนแม่ ก็คลอดไปได้สิบสามลบสามก็เหลือลูกสิบตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการระหว่างการขนส่งด้วยแหละนะครับ ว่าเขาเครียดเนาะแม่เขา แต่อีกตัวก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าแม่เขาแข็งแรงมากนะครับ ก็ชุดนี้น่าจะขายพฤศจิกาสิ้นพฤศจิกาก็เข้าธันวาหน่อยๆนะครับ ก็น่าจะก็น่าจะ เอ่อน่าจะได้ร้อยกว่าโลเนาะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆให้ได้ร้อยนะครับ ถ้าเพราะเราไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เป็นเงินเก็บแล้วแหละไม่ได้หวังว่ากำไรจะเยอะแยะจากหมูสามตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายที่คุณครูจะได้เลี้ยงนะครับ <laughs> อ้วนตุเลย เห็นไหม ตัวใหญ่นะฮะ ก็น่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบเข้าแปดแล้วแหละนะครับ ชุดนี้นะครับนี่นะครับ อยากให้เห็นตัวเมียเนาะ เขาเอาตัวเมียกับคุณครูไปสามตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น อีกตัวหนึ่งน่าจะแบบ ไม่ดีสะดือลงหรือยังไงนี่แหละคุณครูก็ ไม่ได้ปล่อยให้โตนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ช่วงนี้อากาศยังไม่เปลี่ยนมากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเนี่ยคุณครูปิดมุ้งไว้นะครับเปิดเฉพาะตอนตอนกลางวันเนี่ยเริ่มนี้ก็เริ่มปล่อยเริ่มลงแล้วนะฮะป้องกันยุง นะครับคนที่มีเรื่องของตุ่มยุงตุ่มอะไรก็ดูวิเคราะห์นะครับก่อนอื่นเราก็วิเคราะห์โรคก่อน เราเกิดจากสาเหตุอะไรหาสาเหตุให้เจอแล้วเราจะได้ตามยาให้มันถูกต้อง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็หนีไม่พ้นอะม็อกซี่นะฮะยาปฏิชีวนะนะครับ หรือถ้าเขาเกิดจากยุงกัดยุงอะไรก็สามารถฉีด ยาแก้แพ้ได้ คลอเฟนิรามีนนะครับแก้แพ้ให้ยุงได้แล้วก็ฉีดตัว อะม็อกซี่ให้นะครับตัวแก้ปฏิชีวนะแก้อักเสบนั่นแหละครับฉีดสักสองเข็มก็น่าจะโอเคนะครับเด็กๆก็น่าจะดีขึ้นแต่ถ้าโตแล้วมีตุ่มไม่ได้เยอะมากมายแต่มีตุ่มแบบหัวดำๆอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะสันนิษฐานว่าจะเกิดจากการยังที่เรายังไม่ได้ถ่ายพยาธิเราก็จัดการถ่ายซะนะครับแล้วก็เรื่องโตแล้วแบบนี้นะครับมันฉีดยายากนะครับ มันแต่ถ้าคอกหมูเราเยอะนะครับเราอาจจะใช้ส้วมสาย ใส่น้ำเกลือพ่วงก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ไซลิงแบบอัตโนมัติที่มันดูดยายาอัตโนมัติแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเอาใส่ใส่น้ำเกลือน่ะดึงปุ๊บแล้วก็เสียบตัวใหม่ไปมันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญแล้วก็การจัดการของแต่ละคนนะฮะ แต่แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ยถ้าหมูเราสุขภาพดีมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพแบบนี้นะครับกินอาหารเข้าไปก็ก็โตไวแล้วก็ผิวพรรณดีนะครับเห็นไหมสีชมพูอ่องตองเลย นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้กินตัวซันวิตามินนะครับเพิ่งจะให้พักไป นะครับเดี๋ยวจะเอามาลงให้ก่อนที่จะจับขุนนะครับเดี๋ยวช่วงเปลี่ยนอาหารนะครับก็จะผสมซันวิตามินให้ นะครับสำหรับซันวิตามินแล้วก็ดีวิตยังมีส่งนะครับสามารถทักคุณครูมาแล้วก็เดี๋ยวคุณครูส่งให้ได้นะครับ ยังมีให้แบ่งปันทุกคนอยู่นะครับไม่ได้หนีหายไปไหนเลยนะครับอ่าโอเคนะฮะ วันนี้มาอัปเดตเด็กๆสามตัวกำลังจะโตนะครับเราก็จะทำจนกว่าเขาจะขุนแล้วก็เขาจะขายนู่นแหละนะครับเดี๋ยวก็ติดตามคุณครูนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันเราก็คิดถึง นะฮะบางทีก็อาจจะหาแบบสักสองสามตัวมาทิ้งเนี่ยคอกมันว่าง นะครับอย่างน้อยก็เป็นเงินเก็บนั่นแหละเวลาที่ เราถึงเวลาเออเราอยากใช้มันก็ยังพอมีเงินให้เราได้ใช้ไปถ้าเราใช้ไปหมดเลยมันก็หมดนะฮะแต่ว่า ดีกว่าใช้เลยมันหมด มันก็ยังอยู่ที่เด็กๆพวกนี้แหละนะครับ อาจจะมาหามาไว้สัก สามถึงห้า ตัวนะครับ อาจจะไม่เกินกำลังเรา เนี่ยพอนี้มันก็พอได้อยู่เนาะ อย่างถ้าตัวละ หกพัน หรือ เจ็ดพัน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็ สองหมื่น แล้ว นะครับ เราก็พอมีเงิน สองหมื่น ตอนสักสี่เดือนเป็นเงินเก็บครับผม อันนี้ก็เป็นแนวคิดเล็กๆนะครับ อาจจะทุกคนอาจจะคิดต่างคุณครูก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครคิดเหมือนกันก็เลี้ยงไว้แบบนี้นะฮะ มันก็หนึ่งเราเป็นคนรักสัตว์เราชอบเลี้ยงนะผมก็ นึกเสียดายนะ บางทีก็จะทิ้งคอกไว้แบบนี้ซะก่อนยังไม่แปลแปลสภาพคอกไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็จะเก็บเขาไว้ก่อนนะครับ ถึงเวลาที่เราพร้อมเราก็อาจจะกลับมานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกเรื่องของอาชีพเลี้ยงหมูเลยนะครับอ่ะโอเคครับ วันนี้มา พาทุกคนมาชมหมูนะครับ แล้วก็อาจจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่คุณครูให้ไปพร้อมกับคลิปนี่แหละทุกคนก็เก็บสาระไปนะครับผมแล้วก็ชมความบันเทิงจากคนที่ชอบเลี้ยงหมูด้วยกันนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง KruThan พาทำไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ